อ่าญาติญาติของพี่นิสาธิตทองจันทร์นะคะสำหรับมื้อนี้วังหันได้ยินแต่เสียงอีแม่ภาพจากอยู่ทางใดบุนะคะโอ้ศิลปินก็มาหลายอ่าอ่าครูบาอาจารย์นะคะพร้อมทั้งอ่าพี่ๆน้องๆอ่าศิลปินเฮานะคะมื้อนี้ที่มาส่งพี่นิดครั้งสุดท้ายนะคะเอ่อ ข่อยก็ว่าบ่ค่อยเก่ง เขาบอกแดงๆก็มีแต่สิให้ ทุกๆคนก็เออ มาน้องๆน้องๆบ้านท่องจันทร์มาเนี่ยล่ะ
เอพจนาก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับเอพจนา
มาซอยใหญ่เนี่ย
พรชัยวรรณศรีโอพจนามาพร้อมกันหมดเลยนะครับ
เอา น้องแม่นเด๋
สวัสดีครับ
อ่ะมา เอ้
อ่ามาหมดเลยมาหมดเลย
ย สาวแย้เจติยาคนสวย
อ่ามาแล้วครับมาเลยครับมาหมดแล้วครับ
โอ้เห็นสุนาสุตา
เห็นทุกหน้าทุกตาครับพี่น้องครับ
อ่ะถือว่า
อ่าโอพจนาพรชัยวรรณศรีเอพจนา
อ่า
สาวแย้
แมนมณีวรรณก็มาพี่น้อง
หมอลำสาวเสียงเอกเดือนเพ็ญพร
ลา ตัวเก่งตัวเว้าเนี่ย
นักร้องหนุ่มขวัญใจแฟนแฟนแมนมณีวรรณก็มาครับนี่
อ๋อ
โอ้โทษด้วยค่ะ
ไงรถ เอาขยายให้ใกล้นะครับให้ชัดเลยนะครับ
ครับ
โอเค
เอ่อพี่กบพี่กบเศร้ามีแห้งใส่ไหม ขึ้นเวทีครับ ไอ้งามไอ้งามเปเล่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนแล้วก็สายบันเทิง ไปเห็นแม่ภาพว่าสิไปวัดดีเห็นกล้องหลายตื่นถอยยุบรถ เอาไปมากกันเนาะมาอยู่หน้ากล้องคือเก่าแล้วเนาะนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมได้นามแกนพระล้านชัย ผู้เฮ็ดดนตรีสาธิตเดือนเพ็ญนี่ละ ผู้ใดเฮ็ดดนตรีได้ยินนักร้อง แต่ว่านักดนตรีบ่ดังจ้าเทีย <laughs> มุ้ยผู้ใดหูจักมื้อนี้ก็มาส่ง ไอพี บ้านผมซุ่มผมนั่นเอิ้นเล่านั่นไอพอนเตอร์เออตั้งบ้านน้องกรุง ขออโหสิกรรมนะครับทางกายว่าจาใจแนวใดกะอ่า อ่าอโหสิกรรมให้น้องให้นุ่งเด้อไอพอนเตอร์เด้อนะครับอาแค่นี้แหละครับผมผมแกนพลันชัยครับ
เอาให้ให้ให้น้องเอเว้า น้องเอจังเว้ามวน
ขอ <laughs> ขอบคุณครับ ต้องขอกราบ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอ่ยอายสู้ผู้สุคน ผมเอ๋พจนา ในนาม ลูก ศิษย์ลูกหาลูกพ่อคำเกิงเอ่ยน้อยเดือนเพ็ญอำนวยพร น้องแม่นมณีวรรณ โอพจนาพรชัยวรรณศรีชาญชัยจตุรงค์ นะครับ สู้ผู้สู่คนครับมือนี้ น้อง สาวแย่นะครับแล้วก็ ดวงใจท่องจันทร์ นะครับ ครับเอ่ยเพื่อนนะฮะ ขึ้นมาเพราะว่าอ้ายนิด เป็นบุคคลต้นแบบ เป็นผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษ